สวัสดีน้องแววตาจากพี่ตุ๊กตาโชติดานะคะ ยินดีต้อนรับพี่ติ๋มสู่ห้องไลฟ์ของน้องส้มนะคะพี่น้องตุ๊กนะคะกอดคอดกอดกอดค่ะพี่กบนะคะพี่กบก็สวัสดีพี่อิสระค่ะมีคุณสนิทจากพี่โชติดาค่ะสวัสดีน้องยาจากพี่จันยานะคะ พี่วิไลวันสวัสดีค่ะน้องยานะคะเลิกงานหรือยัง พี่อิสระสวัสดีครับคุณรัตกัญญารัตน์นะคะ วันนี้ นะคะ ทักทายวันฝนตกเพื่อนๆทุกคนนะคะ ระหว่างที่รอเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะ เปิดโน้ตบุ๊กไปด้วย วันนี้กลับมาถึงบ้านก็คือไปรับสวัสดีเพื่อนยาจ้า สวัสดีเพื่อนวันวิไลวันจากพี่สนิทนะคะ เก้าแปดเจ็ดแปด เก้าแปดเจ็ดแปดเนาะ เป็นลูกหมูตกน้ำเลยใช่ไหมคะ ได้แสงอาทิตย์สวัสดีเพื่อนหมูหมูจันยานะคะ สวัสดีเพื่อนยาจ้า สวัสดีเพื่อนวันวิไลวันจากพี่สนิทนะคะ เก้าแปดเจ็ดแปด เก้าแปดเจ็ดแปดเนาะ พี่สนิทสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะพ่อใหญ่ศรีวิจิตรสนิทสวัสดีครับใช่ปะคะ <laughs> ส้มก็ตกตอนเลิกงานแต่ว่าด้วยความที่ไม่แรงเราก็วิ่งเข้ารถได้อยู่ พี่แววตาสวัสดีพี่หมูหมูจันยาด้วยนะปกติถ้ามาถึงบ้านก็จะจัดพี่เอื้องก่อนเลยแล้วเราจะไปทำอะไรก็ไปนะคะมันก็จะได้ไม่เสียเวลาเนาะแล้วก็จะได้แบบว่าเปิดด้วยความรวดเร็วอันนี้ พี่อิสระสวัสดีครับคุณรัตกัญญารัตน์นะคะ สวัสดีเพื่อนส้มและทุกคนในห้องจากเพื่อนยานะจ๊ะพี่ติ๋มทลาลัมค่ะ พี่อิสระสวัสดีครับกูใจคนงามล้านวิวนะคะกูใจสวัสดีพี่นุชค่ะอ่ะคุณนุชสวัสดีครับจากพ่อใหญ่วิจิตรนะคะ พี่เอื้องสวัสดีค่ะยายนีสุพรรณตาโชติดานะคะยายอัมพารดาสวัสดีมาดามตุ๊กตาค่ะ พี่เอื้องสวัสดียายอัมพารดานะคะแม่เอกาลยาสวัสดีค่ะยายอัมนะคะพี่ส้มไม่ค่อยเห็นบ่าวตาต้าแล้วช่วงเนี้ย ไม่ค่อยได้ไลฟ์แล้วหรอหรือว่าพี่ส้มไม่เห็น พี่อิสระสวัสดีครับคุณเอื้องนะคะพี่นงนุชสวัสดีหลาน นะคะไปรับหลานเขาอยากได้เครื่องเขียนก็เลยพาเขาไปซื้อเครื่องเขียนเพราะว่าเขาจะเปิดเทอมแล้วนะคะก็เลยอพอไปซื้อเครื่องเขียนเสร็จก็ แม่ละเอียดสวัสดีน้องเอกัลยานะคะ ไปขายของมาค่ะโอเคจ้าแม่ละเอียดเออไม่โอ้ยแบบถ่ายคลิปจะไม่ค่อยสวยจะออกมัวมัวนะคะ ก็เลยวันนี้ได้แค่ลงไปคลิปเดียวเดี๋ยวต้องไปหาอีกสักคลิปหนึ่งนะคะ เลยโอ้โหแบบอย่างแรงเลยแล้วเราก็นัดกินข้าวกับเพื่อนด้วยสภาพก็คือแบบหัวเปียก <laughs> ดีนะเตรียมชุดไว้เปลี่ยน พรดาสวัสดีจ้าคุณเอกกัลยาค่ะพี่ลำดวนสวัสดีพี่ยา อ่า ยาตาหยวกใช่ไหมคะพี่ลำดวนยินดีต้อนรับสู่สมุทรสาครนะคะ สวัสดีทั้งพี่แววตาทั้งพี่โชติดาเลยนะคะวันนี้สมุทรสาครฝนตกนิดหน่อยค่ะแสงหมดพอดีไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ ถ่ายไปได้แค่คลิปเดียว เพิ่งจะมาเพิ่งจะมาหาพี่เอื้อง สวัสดีพี่แววตาค่ะ อ่าส้มได้เวลาเขาค่ะเดี๋ยวส้มจะขอตัวลงไลฟ์เดี๋ยวเราจะได้ไปพักผ่อนแล้วก็ส่งกันบ้านกันนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนที่แวะมาส่งกำลังใจส้มวันนี้นะคะยังถ้าวันไหนที่เรามีโอกาสลงแล้วค่อยลงแบบพร้อมจริงๆมีโอกาสมีเวลาว่างสำหรับตอบคอมเมนต์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราค่อยมาลงก็ได้ สวัสดีพี่แววตาค่ะโดดกอดเลยนะคะ แม่เอกกัลยาสวัสดีค่ะพี่อิสระนะคะพี่กบสวัสดีพี่วันวิไลวันค่ะคุณครูใจใจสวัสดีน้องส้มคนสวยฝนตกนิดเดียวเองค่ะใช่สมุทรสาครก็ตกนิดเดียวพี่เอื้องสวัสดีค่ะสวัสดีพี่เอื้องนะคะยินดีต้อนรับสู่สมุทรสาครห้องไลฟ์ของน้องส้มนะคะ พี่กัญญารัตน์สวัสดีพี่อิสระค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะพบกับส้มสาวโรงงานปลูกผักอีกเช่นเคยในเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะวันนี้ทักทายวันฝนตกค่ะวันค่ะเอาพ่อใหญ่วิจิตรลำดวนสวัสดีครับนะคะยายสุพรรณีสวัสดีพ่อใหญ่ศรีค่ะพี่สนิทสวัสดีค่ะคุณเอื้องนะคะ สวัสดีคุณแววตานะคะ นะข้ามคอมเมนต์ใครไปขออภัยนะคะ <laughs> อาบ่าวตาต้าสวัสดีพี่เอื้องนะคะเอ็มดอกตาต้าตอนนี้ขอให้ถึงล้านวิวก่อนนะจ๊ะแค่ใกล้ๆนะใกล้ๆยังไม่ถึงนะคะพี่กบสวัสดีพี่เอื้องค่ะน้องตุ๊กกอดกอดค่ะพี่สาวสวัสดีน้องตุ๊กน้องหวานบอกว่าลงไปในกลุ่มแล้วนะจ๊ะ อ่าน้องกบสวัสดีครับจากพ่อใหญ่วิจิตรนะคะพี่สนิททักทายพี่พี่นุชบ้านนกนะคะ กัลยาสวัสดีครับจากพ่อใหญ่วิจิตรค่ะพี่สนิทสวัสดีพี่เอียดนะคะพี่เอื้องสวัสดียายแตนค่ะพี่กบสวัสดีน้องหวานคนสวยนะคะ แม่เอกกัลยาสวัสดีคุณครูใจใจค่ะ คุณสนิทจากพี่โชติดาค่ะสวัสดีน้องยาจากพี่จันยานะคะ พี่วิไลวันสวัสดีค่ะน้องยานะคะเลิกงานหรือยังก็ไม่รู้น้องยา ยายสุพรรณีสวัสดีน้องส้มสวัสดียายสุพรรณีค่ะเพื่อนยาเลิกงานหรือยังพี่ลำดวนสวัสดีค่ะพี่จันยาสวัสดียายแตนแสงอาทิตย์ค่ะ เพิ่งมาถึงบ้านก็เลยยังจะกินอะไรยังทำอะไรไม่ค่อยเรียบร้อยละเอียดขึ้นไหมคะ พี่ต้นพี่ต้นวงศกรสวัสดีครับคุณครูใจใจนะคะ หาไม่เจอ ส้มก็เพิ่งถึงบ้านเหมือนกันค่ะเพิ่งก็ตอบบ้างไม่ได้ตอบบ้างนะคะแต่ยังไงก็จะพยายามลงไปก่อนนะคะ นะคะ วันนี้นั่งเบี้ยวๆเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเราดูโน้ตบุ๊กไปด้วย อ่ายายแตนแสงอาทิตย์สวัสดีน้องพี่เอียดขึ้นไหมคะ แม่เอียดขึ้นไหมคะแม่เอียดแม่เอียดน่าจะเลิกงานสองทุ่มหรือเปล่า